ไทยและกัมพูชาร่วมลงนาม MOU ยกระดับความร่วมมือในทุกมิติ ทั้งการรับมือภัยพิบัติ เศรษฐกิจ หมอกควันข้ามแดน และการท่องเที่ยวในภูมิภาค
นายธนวัฒน์ ศิริกุล รองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมด้วยนายฉัตรชัยวิริยะเวชกุล อธิบดีกรมเอเชียตะวันออก ร่วมแถลงข่าวในประเด็นการลงนามแลกเปลี่ยน MOU ห้า ฉบับ เพื่อยกระดับความสัมพันธ์สู่การเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ของไทยและกัมพูชา ในการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของสมเด็จมหาปวรธิบดีฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชา โดยอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกกล่าวว่านายกรัฐมนตรีของทั้งสองฝ่ายได้ประกาศเจตนารมณ์ที่จะยกระดับความร่วมมือสู่การเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ในทุกมิติ ซึ่งจะยกระดับบทบาทฐานะไทยและกัมพูชามากขึ้น ทั้งในระดับทวิภาคี และในระดับเวทีต่างๆระหว่างประเทศ โดยเฉพาะความร่วมมือในการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ และการรับมือเหตุฉุกเฉิน ทั้งการขยายความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน และประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ ซึ่งที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายต่างมีข้อจำกัดในด้านกรอบกฎหมายในการให้ความช่วยเหลือระหว่างกัน ส่งผลให้การลงนามความร่วมมือดังกล่าว จะเป็นจุดเริ่มต้นให้ทั้งสองฝ่าย สามารถขยายความช่วยเหลือกันได้มากขึ้น ภายใต้กรอบความร่วมมือที่ได้ลงนามไปแล้ว รวมทั้งการลงนามความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน และด้านโลจิสติกส์ระหว่างกันด้วย
การมีเจตนารมณ์ร่วมกันในเรื่องการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้บทบาทฐานะของไทยและกัมพูชาเนี่ยมีการสนับสนุนและเกื้อกูลกันมากขึ้นนะครับทั้งในระหว่างกันแล้วก็ในระหว่างสองฝ่ายกับเวทีต่างๆระหว่างประเทศนะครับที่สำคัญก็คงเป็นเรื่องการร่วมมือในด้านภัยพิบัตินะครับว่าสองฝ่ายเนี่ยจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
นอกจากการลงนาม MOU ดังกล่าว ทั้งไทยและกัมพูชายังได้ร่วมหารือถึงการแก้ไขปัญหาสำคัญในระดับภูมิภาค และยกระดับความร่วมมือระหว่างกัน โดยเฉพาะปัญหาหมอกควันข้ามแดน และมลพิษที่เกิดจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งกัมพูชาเห็นพ้องที่จะร่วมยุทธศาสตร์ฟ้าใส หรือ Clear Sky Strategy ร่วมกับไทย สปป.ลาว และเมียนมาการเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารร่วมกัน การปราบปรามออนไลน์สแกมเมอร์ ความร่วมมือด้านความมั่นคงทางพลังงาน รวมทั้งด้านส่งเสริมการท่องเที่ยวในภูมิภาคอาเซียน ที่อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว เดินทางระหว่างประเทศได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าใหม่ ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จะร่วมผลักดันขยายผลความร่วมมือในด้านนี้ไปสู่ประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคอาเซียนด้วย ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ รายงาน